SHERBET พาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ วันนี้พ่อเอ็มกับแม่อูนะคะ มารับลูกนะคะ ที่โรงเรียนวันนี้เป็นวันแรกเนาะพ่อเอ็ม ปกติเรามาไหมพ่อเอ็ม ไม่มาเลยนะ
ไม่ใช่หน้าที่
ไม่ใช่หน้าที่แล้วหน้าที่ใครอะออมเล็ต
หน้าที่ใครครับ
อ้าว
อาโอ
ช่อง KAIJIAW FILM
ช่อง KAIJIAW FILM เท่านั้นนะคะ ที่มารับนะคะ แล้ววันนี้นะคะ แม่อูก็จะพาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไปซื้อขนมร้านยายโดยงบของแม่อูนะคะพ่อเอ็มนี่ดูในกระเป๋าหน่อย
สี่ร้อย สี่ร้อย
โอ้สี่ร้อยพอเหรอพ่อเอ็ม เยอะกว่านี้ไม่ได้เหรอ
ช่องแรกไม่มีเงิน
ช่องแรกไม่มีเงินอ่ะ
ตอนแรกผ่านไปมาลุ้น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 
ช่องต่อไป ช่องต่อไป มันมีทุกช่องนะแม่อูใส่ไว้
ช่องต่อไปมีแต่เหรียญ
อ่ะเอาเหรียญออกมาพ่อเอ็ม
น้อยจัง
นั่นแหละเอาใครจะเอาช่องนี้ ใครจะเอาช่องนี้
ช่องนี้ก็ยี่สิบนะใครเอา
ใครเอาช่องนี้เร็ว ออมเล็ต
เอาไปก่อน
ออมเล็
หรือเฌอเบ็ท
เอาไปก่อนเอาใส่ไปก่อน
ตออมเล็ต
อ่ะออมเล็ตเอาไป
น้องเฌอเบ็ทมา
อ่ะน้องเฌอเบ็ทอีกช่องหนึ่งพ่อเอ็ม
ไหน
อีกช่องหนึ่งไงอีกช่องหนึ่ง
อันนี้ของออมเล็ตของออมเล็ตเอาไปก่อน
ออมเล็ตยังไม่หมด อ่า ต่อไปของช่องน้องเฌอเบ็ท
ลุ้นลุ้นลุ้น
มีไหมมีไหม
ไม่มีอ่ะ
มีนี่
โอ้
โอ
โห้
เยอะกว่าอีกหรือเปล่า
แบ่งพี่ไหม
เยอะไหมเท่ากันไหมออมเล็ตลองมานับดิ
เท่าเท่ากันไหมลองดูดิเท่ากันเหรอเนี่ยดูยังไงเท่ากันเนี่ย
โอ้เยอะมากเลย
ถึงเข้าหันหลังเลยถึงกลับไปเช็คเลยเช็คก่อน
เช็คก่อนเท่าไหร่ออมเล็ตเสียใจไหมแม่อูถามเสียใจไหมลูก
จะไม่คุยกับ
เพราะว่าลูกจะไม่คุยกับป๊าป๊า
มาม้า
เอ้าเกี่ยวอะไรอ่ะ
มาม้า
อ๋อไม่คุยกับมาม่า
ย่าหนูเป็นพี่ออมเล็ต
แล้วทำไมถึงไม่คุยกับมาม่าลูก
มาม้าเอาเอาเงินไม่ครบอ่ะ
ไม่ใช่แม่อูไม่รู้พ่อเอ็มแม่อูไม่ได้ใช้กระเป๋าใบนี้นานมากแล้วนะก็คือแค่เอามาใช้วันนี้
ย่าหนูเป็นพี่ออมเล็ต
อ่าเห็นไหมน้องน่ารักขนาดนะออมเล็ตมาเร็วลูกออมเล็ตขาน้องบอกว่าจะแบ่งให้ลูกมานี่เร็วมาแบ่งให้มันเท่าๆกันมามาเร็วลูกออมเล็ตคะน้องจะแบ่งให้แบ่งแบ่งให้เท่าๆกัน
อีกเหรียญหนึ่งหายไปไหนอ่ะ
อ่าแม่อูจะรู้ไหมลูกลงไปในหลุมนี่หรือเปล่า
ไม่ลงเนี่ย
ได้เงินน้อยแล้วเริ่มอารมณ์เสียแล้วเนี่ย
ไหนอ่ะ เอาออมเล็ตไหนแม่อูดูสิลูกมาขอดูขอดูตังค์หน่อยเท่าไหร่ลูกยี่สิบสามบาทเอาให้มันเท่าๆกันนะอ่ะยี่สิบสามออมเล็ตยี่สิบห้าแล้ว
ทำไมพี่มันได้สิบบาทอะทำไมหนูไม่มีเลยอะ
อ่ะ ก็นี่ไงเท่าๆกันไงลูกอ่ะสามบาทสามบาทไงลูก
ไม่ เอาทำไมน้อยจังเลยอะ
อ้าวก็นี่สามบาทอ่ะคนละสามบาทอ่ะพอดีเลยเท่ากัน
ไม่
อ่ะออมเล็ตนับอันนี้ของพี่ออมเล็ตของพี่ออมเล็ตนี่ของลูกอยู่นี่ลูกของน้องออมเล็ต
โอ้น้อยมาก
น้อยมากอะไรอ๋อออมเล็ตมีเท่าไหร่ลูกมีเท่าไหร่คะ
มีเอ่ม
นับมาลูกนับมามีเท่าไหร่
หนึ่งสอง
เท่าไหร่ลูก
สาม
เท่าไหร่ลูกออมเล็ต
สี
แป๊บนึง
่
ไม่นับนานจังอ่ะ
ห
สิบสิบเอ็ด
กเจ
เอิ่ม็
ด
โอ้ยแม่อุ่นเหนื่อยแล้วออมเล็ตนับช้าจังเลยลูก
เอิ่มสามสิบเอ็ดบาทค่ะ
สามสิบเอ็ดบาทแล้วน้องเฌอเบ็ทอ่ะ
หนูมีสิบอัน
อ่าน้องเฌอเบ็ทมีเท่าไหร่
สิบอัน
หนึ่งอ่ะขอดูหน่อยลูกอ่ะยี่สิบสามสิบ สามสิบเท่าไหร่สามสิบนี่นะคะสามสิบสามสิบเท่าไหร่อ่ะสามสิบสี่สามห้าสามหกน้องเลยล่ะ
ทำไมต้องเบ็ด
สามหก ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบอ่ะ
สามสิบเอ็ดบาท
ต้องมาให้ออมเล็ต แค่บาทสองบาทไม่เป็นไรหรอกมั้งลูกเนาะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะไปไปซื้อขนมกันของน้องเฌอเบ็ทเยอะกว่า
ขออีกหนึ่งบาทได้ไหม
อ่ะให้พี่อีกหนึ่งบาทได้ไหมคะ
ได้สิแค่บาทเดียวเอง
แค่บาทเดียวเอง
น้อยที่ไหน
น้อยจะ
น้อยจังเลยอะไรอ่ะ
แต่หนูได้เยอะกว่า
ของ ของน้องออมน้องเฌอเบ็ทอะเยอะกว่าลูกเยอะกว่าสามบาท
หนึ่งสอง
อ่ะพ่อเอ็มนับดิ
ไม่นับอย่างนั้นลูก
สาม
เรายังนับเลขไม่เป็น
เขายังนับไม่เป็นนะไปเราไปร้านยายกันดีกว่าพ่อเอ็มไ
สี่
เสียเสียเวลากับนับเงินเนี่ยเป็น
ป
เจ็ด
หลายนาทีแล้วเนี่ย
เออเมื่อเช้านี้ก็มีปัญหาน้องบอกว่าอะไรทำไมพี่ออมเล็ต
มีเก้าอันเลยนะพี่เอ็ดมีหนึ่งน้อยอันหนึ่ง
ฌอเบ็ทยังนับเลขไม่เป็น
รับไม่เป็นเลยลูกเออไปเร็วไปไปซื้อขนมร้านยายก่อนจะหมดเวลาไป ถึงแล้วไปน้องเฌอเบ็ทพี่ออมเล็ตไปแล้ว
ตังกันเยอะเลย
มีตังเยอะแยะเลยคนละ
ให้น้อย
ได้น้อยเขาบอกว่าได้น้อยอีกแล้วพ่อเอ็ม
นับไม่เป็นปล่อยเขา
แม่อูละเหนื่อยกับเฌอเบ็ทจริงๆเอาอะไรที่อาโอไม่เคยซื้อให้อ่ะลูก
ช่วงนี้จะเริ่มมีพลุแล้วนะเพราะว่าใกล้ละ
ใกล้ใกล้ปีใหม่
ใกล้ลอยกระทง
เอา เออ เอ้ยแม่อูลืมซื้อนี้ให้ออมเล็ตอีกแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
ซื้ออาหารปลา งอนอีกแล้วงอนอีกแล้ว อ่ะเร็วๆซื้ออะไรเร็วมาร้านยายต้องซื้ออะไร
ไม่เจอเงินเดี๋ยวมามาซื้อให้ใหม่
เออไปซื้อไปซื้อน้ำดีกว่าเฌอเบ็ท ซื้อน้ำให้พ่อเอ็มหน่อยได้ไหม เฌอเบ็ท
ที่อะไร
เออไม่เป็นไร
เยอะบ้านนี่
เออไม่เป็นไรซื้อนมให้ เอาดิลูกไปไปบอกยายเลยเอาให้น้องด้วยไป พี่ออมเล็ตอยากได้อะไรก็อยากได้ตามนะ
ลงไปได้นะครับ
เอาหรือเปล่าเฌอเบ็ทยายถามว่าเอาเอาเท่าไหร่ลูก
วิเชอร์กล่องสุ่ม
สามสิบสามบาทโอนมาแล้วนะครับ
เอาเร็วๆมีตังค์เท่าไหร่ ซื้อขนมไหมลูก
เฌอเบ็ทเอาตามอีกแล้ว
ไม่เป็นไรออมเล็ตพูดแบบนี้แล้วก็เพื่อนๆนะในนี้เขาก็จะบอกว่าเอ้ยทำไมต้องเลียนแบบทำไมจะเลียนแบบไม่ได้ล่ะทุกคน อยากได้อะไรก็อยากได้เหมือนใครอยากซื้อแบบไหนเรามีตังค์เราก็ซื้อเข้าใจไหมคะ อ่าดูเลยลูกเร็ว
หนูจำได้แล้ว
อ่าเฌอเบ็ทกินน้ำไหมลูก เฌอเบ็ทซื้อน้ำไหม ไปไปดูน้ำไป
ว่าสีน้ำเอาดมไม่ได้
อ่าซื้อได้ไปสิไปสิอยากกินน้ำอะไรอยากกินน้ำเป๊ปซี่ไหม ออมเล็ต ซื้อไว้แต่ห้ามกินนะซื้อเก็บไว้ เดี๋ยวค่อยกินตอนดึกๆไงลูก ไปเร็ว
หมาเขาบอกว่าตอนดึกอ่ะกินไม่ค่อยได้
น้ำกระจกได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะน้ำกระตกก็ได้ค่ะลูกออมเล็ตกินอะไรคะกินที่มันมีประโยชน์ก็ได้นะ ไม่ยายนุ่นนุ่นนุ่นยายมองนุ่น ถือไม้มาแล้วนะ
มียาคูด้วย
เอออยากกินยาคูเหรอ เอาอีกแล้ว เอาเลยอยากได้ซื้อมาเลยลูกเร็ว แต่แม่อูซื้อเป๊ปซี่มาให้ที่บ้านแล้วนะลูก เอาเลยไม่ไม่ลอง
มาม่าไม่ให้ลูกกินน่ะ
ไม่ลองกินแฟนต้าสีม่วงอ่ะ เคยกินยัง
ไม่ไม่เคย
ลองกินไหมอ่ะ
มาม่าไหนมาบอกว่าแป๊บเซียนนี่มาซื้อมามันเป็นของม้าหมดเลย
ก็ของมาม่าไง มาม่าจะให้ใครกินก็ได้เข้าใจไหมคะ อ่า ออมเล็ตได้อะไรมา
เคยกินไอ้นี้
อ่าเฌอเบ็ทสรุป
พี่ไหนเคยกิน
ไม่เคย เคย ไม่เคยกินรสสีม่วงเคยกินแต่รสสีเขียวกับสีอันนี้สีส้ม
เคยไหม เออใช่ มา มาสรุปดีกว่าว่าเชเอ้ยเฌอเบ็ททำอะไรโอมไม่ได้นะลูก
จะพอไหมอ่ะ
โอเคนะคะ นี่นะคะ ออมเล็ตก็ได้ ออมเล็ต ออมเล็ตก็ได้แฟนต้าสีม่วงนะ เออ แล้วก็น้องเฌอเบ็ทได้อะไรคะ เฌอเบ็ทได้อะไร กาโตะเหรอ
กระโดดกระโดดกระโดด
โอเคนะคะสำหรับซื้อขนมร้านยายนะคะ แม่อุก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เฌอเบ็ททำอะไรหายหรือเปล่า ไปหยิบมาเร็วลูก ทำหล่นนะไม่รู้ตัวเลยเหรอคะ ไป จ่ายตังค์ยายไป ไปไปดูกันดีกว่าออมเล็ตหมดไปเท่าไหร่เฌอเบ็ทหมดเท่าไหร่เนาะ
หนูใส่ถุงไหมลูก
ใส่ถุงค่ะแล้วนี่นี่ ตรงนี้ค่ะลูก เท่าไหร่ของน้องเฌอเบ็ทเท่าไหร่คะ
ของหนูเท่าไหร่รู้ไหมของหนูยี่สิบ
เฌอเบ็ทไปไหนอะลูก มาม่ามี มาม่าช้างน้อยที่บ้านมีไงลูก
มาม่าไม่ใช่แต่อันนี้มันคือรสอะไร
เออ แล้วแต่อยากกินก็มาลูกมา
รสปูเหรอ
จ้า ไปเร็ว
ของลูกยี่สิบหก
เหรอ เหลือตังค์เราไปใส่กระปุกนะ เข้าใจไหมคะ โอเคค่ะ
รสปู
บ๊ายบายค่ะ
รสปู รสน้ำ ที่เป็นมา